นี่คือโน้ตบุ๊กหน้าจอ 14 นิ้ว 2 หน้าจอตัวแรกของโลก ASUS Zenbook DUO ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ form factor ที่หลากหลายมากๆ แล้วดีใจสุดๆไปเลยที่เขานะคะมาพร้อมกับขาตั้งในตัวแบบนี้ใช้งานสะดวกขึ้นมากจริงๆค่ะ ในฐานะนะคะที่เป็นคนชอบเนี่ยหน้าจออะไรพวกนี้เนี่ยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าจัดเต็มว่าเป็นยังไงอ้ออยบอกอย่างหนึ่งค่ะว่าตัวนี้นะคะผ่านมาตรฐาน Intel Evo Edition นะคะหรือว่า Intel Evo Platform นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานของคุณนะคะจะลื่นไหลและสมบูรณ์แบบมากๆ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าวันนี้ค่ะผมพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลย งั้นมาเริ่มที่หัวใจหลักนะคะของการจะซื้อเนี่ยแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊ก2จอแบบนี้สักเครื่องนึงเลยดีกว่า ก็คือเรื่องของรูปแบบการใช้งานนะคะเจ้าตัวนี้มีรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายมากๆ เหมือนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันถูกตั้งไว้นะคะ เป็นแบบ2จอใช่ไหมแต่ตอนนี้ค่ะอุ้มแปลงร่างมันมานะ เป็นรูปแบบแรกนะคะ คือรูปแบบที่เป็น laptop mode ค่ะ laptop mode ตรงนี้มันดียังไง เวลาเราพกไปนะคะ เราบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากโดดเด่นมากนักใช่ไหมการที่มันอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ ก็ใช้งานได้รู้สึกว่าสบายใจนะ ก็คือด้านล่างเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดนะคะ ด้านบนเนี่ยเป็นหน้าจอเหมือนเครื่องอื่นๆเลย แต่ความเก๋เนี่ยมันมีมากกว่านั้นทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราจะแปลงร่างมันนะคะ ก็แค่ดึงนะตัวคีย์บอร์ดตรงนี้ออกมาค่ะ ตัวคีย์บอร์ดตรงนี้เจ๋งมากๆนะ มันชื่อว่า ASUS ErgoSense นะคะทำไมถึงบอกว่าเจ๋ง เดี๋ยวอุ้มจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยว่ามันมีไฟ backlight ด้วยนะ ทีนี้ค่ะ เวลาเนี่ยที่เราเอาคีย์บอร์ดออกไปแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะกลายเป็น Dual Screen Mode ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะใช้งานคีย์บอร์ดทำยังไง ให้เราใช้นะคะ นี่มือของเราจิ้มเข้าไปอย่างนี้ ปึ้ง นี่พอกดเสร็จปุ๊บนะคะ ตัวนี้มันจะมีคีย์บอร์ดเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบนี้ คีย์บอร์ดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะแบบธรรมดาเกินไปใช่ไหมตัวนี้นะคะมันจะมีเหมือนแบบว่าเป็น widget นะคะขึ้นมา เราสามารถจะเขียนเนี่ยใช้ปากกาใช้มือเขียนตรงนี้ได้ เราสามารถจะเลื่อนนะคะ ปรับนู่นปรับนี่เนี่ยที่ด้านบนตรงนี้ได้ และเรายังสามารถใช้นิ้วของเรานะคะ เลื่อนขึ้นมาแบบนี้ปึ้ง เพื่อให้กลายนะคะมาเป็นในรูปแบบคีย์บอร์ดเต็มรูปแบบด้านบนเป็นคีย์บอร์ด ด้านล่างเนี่ยมีtrackpad นะคะ สามารถกดได้แบบนี้เลย อันนี้คืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ว่า work มากๆสำหรับการใช้งานเนาะทีนี้ยังมีอีกค่ะ สมมุติเราโอเคและเรารู้สึกว่าอยากจะใช้เนี่ยทั้ง 2 จอเลย อุ้มเนี่ยจะทำการนะคะ ปิดตัวคีย์บอร์ดตรงนี้ลงปึ้งอ่ะปิดเลยปึ๊กพอปิดคีย์บอร์ดแบบนี้ปุ๊บนะคะ อุ้มจะยกขึ้นมา เสร็จปุ๊บด้านหลังตรงนี้เหมือนที่บอกไปค่ะว่าการที่มันมาพร้อมกับตัวขาตั้งแบบนี้ มันเลยสะดวกมากๆนะคะ อุ้มสามารถดันขาตั้งออกมานะ ดันเสร็จปุ๊บนะคะ อุ้มจับตั้งได้เลยแวบ จับตั้งเสร็จปุ๊บนะคะ เปิดขึ้นมาแบบนี้เนาะหน้าจอทั้ง2จอเป็นหน้าจอ touch screen เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานก็ไม่ต้องห่วงเลยนะ ก็จิ้มเอาได้นะคะ ตามที่เราอยากใช้ แล้วทีนี้ค่ะ วิธีการ set up ของอุ้มนะคะ ก็คือเราจะเอาคีย์บอร์ดมาวางไว้ข้างหน้าตรงนี้นี่เอาไว้ข้างหน้าอย่างนี้เลยแวบนี่ก็จะเป็นรูปแบบที่เหมือนแบบว่าเราใช้งานนะคะ2จอ แล้วก็วางคีย์บอร์ดไว้ด้านหน้าเราแบบนี้ ดูแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง setup หนึ่งนะที่เป็น Dual Screen นะคะ แล้วก็มีคีย์บอร์ดจริงๆแบบนี้ด้วย ซึ่งมันดียังไง คีย์บอร์ดตรงนี้มันอิสระทุกคน เวลาที่มันนะคะติดเนี่ยกับหน้าจอนะ มันก็จะใช้งานในรูปแบบหนึ่ง เราเอาออกมาแยกมา มันคือบลูทูธคีย์บอร์ดนะคะ มันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ มันจะอยู่ข้างๆอุ้มตรงนี้นะคะ แล้วอุ้มก็เลื่อนไปเลื่อนมา เห็นไหม แบบนี้นะคะ อุ้มจะกดนะคะเข้าไปเฟซที่ home ตรงนี้ปึ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะตั้งตรงนี้ไว้บนโต๊ะ ส่วนตัวคีย์บอร์ดเนี่ยตัวเนี้ยสามารถวางไว้บนตักได้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์งานนู่นนี่นั่น สะดวกมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ 2 จอแบบนี้จริงๆค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ทุกคนอันนี้เนี่ยเป็นการทำงานนะคะ ในรูปแบบที่เป็นแนวนอนไปแล้ว มันสามารถนะคะเปลี่ยนมาเป็น desktop mode ในแนวตั้งก็แค่จับมันตั้งแบบนี้ฟึบ พอจับมันตั้งเสร็จปุ๊บนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นแนวตั้งและบางทีเนี่ยเราอาจจะเช็คงานนะคะ Facebook เราอาจจะอยากได้แนวตั้งเนาะเราเช็คงาน TikTok เราอยากจะได้ในแนวตั้งนะคะ ตัวนี้จะตอบโจทย์การใช้งานของคุณเนี่ยมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายค่ะ คุณสามารถจะกางแบบนี้ฟึบตรงแบบนี้ได้เลยนะ แล้ววางอยู่กับโต๊ะนะคะ ทีนี้ค่ะการทำงานในรูปแบบนี้ค่ะ จะเรียกว่า sharing mode นะ มัน sharing ยังไงนะคะ คุณสามารถจะแชร์ไฟล์นะเช่นสมมติคุณดูอยู่ฝั่งหนึ่งนะคะ present งานอยู่ฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้ลูกค้าดูนะคะ แบบนี้แล้วก็ดูพร้อมกันก็ได้นะคะ จะวงนู่นวงนี่หาตรวจงานลูกน้องเนาะ แล้วก็วงนะคะว่าเอ้ยตรงนี้อยากให้เพิ่มตรงนี้ตรงนั้นนะคะ นั่งตรงข้ามกันเนี่ยก็สามารถแชร์กันได้ อันนี้เนี่ยอุ้มว่ารูปแบบหนึ่งนะคะ มันอาจจะเหมาะกับใครหลายๆคนนะ หรืออาจจะเหมาะกับทุกรูปแบบเลยนะคะ อย่างอุ้มเองเนี่ยจะใช้แบบที่เป็น Dual Screen แบบนี้บ่อยมากๆเลย มาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอและซอฟต์แวร์กันดีกว่าค่ะ ปกติมันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันใช่ไหมเวลาที่เรารีวิวโน้ตบุ๊กนะคะ แต่ว่าสำหรับนะคะโน้ตบุ๊ก2จอมันเกี่ยวข้องกันแบบสุดๆไปเลยทุกคน นอกจากหน้าจอ touch screen เนี่ยจะต้องทำงานได้ดีแล้ว ซอฟต์แวร์ที่จะเข้ามา support นะคะทำให้การใช้งานในรูปแบบที่เป็น multitasking เนี่ยแบบว่าลื่นไหลนะคะ หรือว่าสัมผัสประสบการณ์ได้ดีที่สุดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันสุดๆไปเลยค่ะ ขอเล่าที่หน้าจอก่อนละกัน หน้าจอตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับหน้าจอคู่ที่เป็น ASUS Lumina OLED Display ค่ะขนาดอยู่ที่ 14 นิ้วนะคะ ทั้งจอด้านบนแล้วก็จอด้านล่างค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะสามารถใช้งานร่วมกันนะ 2 จอเนี่ยขนาดจะอยู่ที่ 19.8 นิ้วเลยทีเดียว เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ละหน้าจอนะคะ อัตราส่วนจะอยู่ที่ 16:10 ค่ะ และสำหรับเรื่องของความละเอียดนะ ต้องบอกแบบนี้ทุกคนเนี่ยความละเอียดนะคะ ตัวที่อุ้มมารีวิวเนี่ย ตัวนี้ความละเอียดจะเป็นระดับ Full HD นะคะ แต่ว่ามันมีรุ่นเนี่ยที่ความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 3K เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ Full HD เนี่ยโหการแสดงผลสีสันเอยนะคะ ความสว่างของหน้าจอเอยนะคะ การจัดการเรื่องของการสะท้อนทำได้ดีมากแล้วนะ ตัวนี้เองนะคะจะเป็น 100% DCI P3 Color Gamut นะคะ แล้วก็ VESA Display HDR 500 True Black อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้รับนะทั่วแบบการรับรองจาก TÜV Rheinland นะคะ ในเรื่องของการตัดแสงสีฟ้าเนี่ยได้ถึง 70% อะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะผมจะทำอะไรให้ดูนิดนึง เมื่อกี้อุ้มเล่าให้ฟังไปแล้วเนาะว่าตัวนี้ใช้งานร่วมกันจอบนกับจอล่างได้นะคะอ่ะมาเรื่องซอฟต์แวร์แรกเลยละกัน คุณสามารถกางนิ้วนะคะ คุณสามารถกางนิ้วแบบนี้แวบนี่ ก็จะเป็นการใช้งานนะคะที่หน้าจอบนและล่างทำงานร่วมกันนะคะ ให้เหมือนเป็นแบบโอ้จอใหญ่ๆนะคะ ยาวๆลงมา 19.8 นิ้วแบบนี้เลย อันนี้คือเรื่องแรกที่ทำได้นะคะ ถ้าต้องการให้มันกลับไปหน้าเดิมคุณก็หุบแฟบแบบนี้นะทีนี้ค่ะอย่างต่อมาที่อยากจะทดสอบให้ดูอีกค่ะ ก็คือตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะจะมาพร้อมกับสิ่งที่ชื่อว่า Screen Expert ทุกคน Screen Expert เป็นอะไรที่เก่งมากนะออกแบบมาสำหรับการทำงาน 2 หน้าจอแบบนี้นะคะ มันจะอยู่บางๆแบบนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะผมจะจิ้มเข้าไปปุ๊บScreen Expert ตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เลือกหลากหลายอันเลย ทั้งนะคะ อันแรกเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของการปรับนะคะ หน้าจอเช่น คุณต้องการให้หน้าจอด้านบนเนี่ยมันสว่างไม่เท่ากัน อันนี้ผมกด sync ออกใช่ไหมคะ จอด้านบนเนี่ยมืดหน่อยนะ จอด้านล่างสว่างหน่อยนะคะ หรือว่าจะให้จอด้านล่างเนี่ยมืดหน่อย แล้วจอด้านบนสว่างหน่อยก็ทำได้นะคะ หรือจะให้มัน sync กันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างต่อมานะคะ คุณสามารถกดเปิดปิดคีย์บอร์ดได้จากตรงนี้เลยนะ ปิดเปิดคีย์บอร์ดจากตรงนี้นะคะ หรือว่านะคุณจะทำการนะคะ ปิดหน้าจอเลย ไม่อยากให้มีหน้าจอด้านล่างนะคะ ฉันจะใช้จอบนอย่างเดียวแบบนี้ก็ทำได้นะคะ ก็คำสั่งต่างๆเนี่ยมันจะถูกใช้งานเนี่ยผ่านตัว Screen Expert ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันนี้นะคะ คุณสามารถเลือกนะ Sharing Mode ได้นะคะ ว่าต้องการเนี่ยจะให้เป็นหน้าจอ 1 กับ 1 เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ เช่นฝั่งนี้เปิดแบบฝั่งนี้ก็เปิดแบบให้ลูกค้าดูแต่ว่านั่งตรงข้ามกัน หรือว่าต้องการให้เป็นหน้าจอ 1 กับ 2 นะคะ ก็คือให้เป็น 2 จอแหละแต่ว่าหันหน้าจอไปทางคนละทางกันนะคะ แบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งการ setting แบบนี้นะคะ ก็ทำให้มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานนะ ซึ่งเพื่อนเนี่ยไม่มีนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีก็ถือว่าเก่งดีเนาะทีนี้ไปดูกันต่อค่ะ สมมุติเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเราเนี่ยเกิดมาสำหรับการทำงานในรูปแบบที่เป็น multitasking นะคะ สมมุติว่าเฮ้ยเราจะต้องดูกราฟแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ คุณสามารถนะคะเลือกเนี่ยตัวด้านบนเห็นไหมมันจะมีหน้าจอขึ้นมาให้เลือกนะคะ ว่าคุณจะให้อยู่หน้าจอ 1 หรืออยู่หน้าจอ 2 ค่ะ ยังไม่พอค่ะ คุณสามารถเลือกได้ด้วยว่าถ้าจะให้ไปอยู่หน้าจออื่นนะ คุณจะให้มันไปอยู่ position ไหนนะคะ เช่นอุ้มอยากให้เอ้ยไปอยู่จอด้านล่างดีกว่าเอาเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็เลือกเป็นแบบนี้เลยนะเลือกเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วหน้าจอด้านบน สมมุติหน้าจอด้านบนอุ้มเอาแบบนี้นะคะ ขอแยก Facebook ออกมานิดนึงแล้วขอย้ายเนี่ยมาจอด้านล่างได้นะคะ เอามาอยู่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้ได้ เช่นเดียวกันนะ ทีนี้ค่ะหน้าจอด้านบนอุ้มดูคลิปเนาะดูBecause of You I Shine แบบนี้นะคะ ด้านล่างเราก็ยังเลื่อนดูกราฟได้นะคะ จะใช้มือเลื่อนก็ได้นะตามเราถนัดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการใช้งานเนี่ยที่เป็น multitasking นะคะ ซึ่งจริงๆสามารถ set up ได้มากกว่านี้อีก จอบน 4 จอ จอด้านล่างนะคะ 4 จอ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ก็เป็นการทำงานสูงสุดที่ตัวเครื่องสามารถทำได้นะ ซึ่งทำออกมาได้ดีงามมากๆค่ะ ทีนี้ค่ะ อุ้มอยากให้ฟังเสียงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเรื่องเสียงเนี่ยตัวนี้ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวอุ้มให้ดังหน่อย ระบบเสียงตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบ Smart Amplifier ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ ASUS Audio Booster ค่ะ ได้รับการรับรองเนี่ยจาก Harman Kardon นะคะ แล้วก็นี่มี Dolby Vision Atmos เนี่ยมาให้นะคะ Sound by Harman Kardon เนี่ยอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าคุณภาพเสียงดีนะ คุณเอาไปนั่งดูซีรีส์นะคะ ก็ work มากๆเลย เพราะว่าตั้งแต่อุ้มใช้งานมานะ เป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าแบตเนี่ยอึดมากๆนะคะ แล้วก็ใช้เนี่ยหลายเปิดหลายหน้าจอพร้อมกันแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องก็ไม่ค่อยร้อนด้วย อันนี้เนี่ยชื่นชมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับนี้เลยปากกา ASUS Pen 2.0 ค่ะ เวลาที่เราเนี่ยอาจจะมีงานออกแบบนะที่ต้องใช้ปากกาในการเขียนนะคะ หรือว่าต้องการจะมาเขียนเพื่อแปลงเป็นตัวพิมพ์นะคะ ตัวนี้อุ้มก็เซตเนี่ยให้มี handwriting เนี่ยอยู่ที่หน้าจอด้านล่างนะคะ มันก็จะแปลงเป็นตัวพิมพ์ให้เรานะเผื่อเราเนี่ยขี้เกียจนะคะ ไปหาคีย์บอร์ดหรือว่าขี้เกียจกดคีย์บอร์ดขึ้นมาเราก็ใช้การเขียนเนี่ยแทนการพิมพ์ได้เลยเช่นเดียวกัน แล้วนี่ถือว่าเป็นปากกานะคะของแล็ปท็อปตัวหนึ่งที่ประสิทธิภาพดีมากว่ะอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ เป็นปากกาตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลย โอเค หัวข้อต่อไปนะคะ เป็นเรื่องที่อุ้มอยากเล่าให้ฟังมากเลย เพราะว่าทั้งหมดที่อุ้มบอกมาเนี่ยมันดีได้นะ เพราะว่าตัวชิปนะคะ แล้วก็ตัว processor เนี่ยที่มากับตัวเครื่องนี้นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ processor ใหม่ที่เป็น AI Power Intel Core Ultra นะคะ แล้วก็ใส่ชิปที่เป็น NPU มาค่ะ ซึ่งหน่วยประมวลผล AI ตัวนี้ค่ะจะมาทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์นะทำให้ AI มันจะช่วยคิดแต่ทุกคนทำให้ประสิทธิภาพนะคะ ดีมากยิ่งขึ้น ลื่นมากยิ่งขึ้น ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เนี่ยถึงจะใช้หนักขนาดนี้นะคะ การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีกว่าหลายๆรุ่นเนี่ยที่ผ่านมาเยอะมากๆเลยค่ะ ด้านบนตอนนี้ค่ะอุ้ม test โดยการต่อจอยนะเล่นเกมนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการดูนะคะ Netflix เนี่ยโดยการดูซับไตเติลเอาเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเล่นเกมนะคะ เราก็อยากจะฟังเสียงจากด้านบนมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูไปด้วยดูด้วยกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะตัวนี้เนี่ยจะมี CPU มาให้ 2 รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นที่เป็น Intel Core Ultra 9 Processor นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะตัวท็อปเลยก็โหดหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เองที่อุ้มเนี่ยเอามาเล่นวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Intel Core Ultra 7 Processor นั่นเองค่ะ ตัวนี้ว่าไปโหดนะทุกคน คือถ้ามันเล่นได้ขนาดนี้อ่ะคงต้องยอมให้อ่ะ ดูดิ ลื่นมากนะคะ ด้านบนเล่นเกมแบบลื่นๆเลย แล้วด้านล่างก็ยังดูนะคะ Netflix เนี่ยได้สบายสบายเลยนะ บางตัวก็คือแบบนี้นี่คือตายไปแล้ว <laughs> นี่คือสุดยอดมากนะคะ ลองนึกภาพเนาะว่าสมมุติเนี่ยไม่ได้เล่นแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการทำงานเนาะหน้าจอด้านบนเนี่ยอาจจะเปิดในเรื่องของแบบ Premiere อะไรแบบนี้ในการตัดต่อนะคะ หน้าจอด้านล่างอาจจะดูสคริปต์ไปนะคะ หรือว่าวิดีโอคอลไปก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องเนี่ยมาให้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ work มากๆสำหรับการใช้งานจริงนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะตัว RAM สูงสุดนะคะ จะให้มา 32 GB LPDDR5X นะคะ กราฟิกเนี่ยจะเป็น Intel Arc นะคะ แล้วก็ ROM เนี่ยจะอยู่ที่1 TB นะคะ ก็เลือกได้เนาะว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ แล้วตัวนี้เองก็จะรองรับนะคะ Windows 11 Home นะคะ แล้วก็มี Microsoft Office Home and Student 2021 เนี่ยมาให้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายเนี่ย performance นะคะ ต้องทำงานเยอะๆอะไรแบบนี้ก็ถือว่า work มากๆค่ะ เดี๋ยวจะขอเปิดเสียงให้ฟังนิดนึงแล้วกันเนาะว่าถ้าเปิดเสียงไปด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เสียงมันออกมาทั้งคู่เลยนะทุกคน อ่ะไปแบบนี้โหมันมากมันมาก แต่ถามว่าเล่นเกมแล้วจะได้ดูคลิปไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็จะตั้งสติกับการเล่นเกมซะเยอะเนาะแต่อันนี้ลอง test ให้ดูค่ะว่าตัวเครื่องทำได้ดีมากๆจริง แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้ทุกคนมีความเจ๋งอื่นๆเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของคีย์บอร์ดตัวนี้ตัวErgoSense นะคะ ASUS ErgoSense ตัวนี้ที่ตัวเครื่องนะคะ มันจะมี pin อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ เวลาที่เราวางเข้าไปนะคะ มันจะพอดีกันฟึบแบบนี้เลย พอวางเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือจากเดิมอ่ะเวลาที่มันแยกออกมามันคือคีย์บอร์ดที่เป็นบลูทูธใช่ไหมคะ แต่พอติดเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะ latency เนี่ยมันจะดีมากๆเลยก็คือความหน่วงต่ำมากๆนะคะ เวลาที่เราเลื่อน trackpad ต่างๆ หรือว่าที่เราพิมพ์นะคะ แทบไม่รู้สึกเลยว่ามันไม่ได้มาด้วยกันแบบนี้ อันนี้คือความเจ๋งมากๆนะคะ การวางปุ่มต่างๆเนี่ยระยะห่างกำลังพอดีมือนะคะ พิมพ์ได้ดี trackpad มีขนาดใหญ่ และสำคัญค่ะมีไฟ backlight มาให้ 3 step นะกลางคืนเนี่ยใช้งานได้สบายๆนะคะ แฟนนอนแล้วก็ยังพิมพ์งานได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ดีงามมากๆเลย หรือถ้านะคะเรารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะอยากใช้ 2 หน้าจอและเราก็แค่ดึงออกมาแบบนี้ อ่ะพอดึงออกมาปุ๊บนะคะ เราก็มาใช้คีย์บอร์ดที่ด้านล่างค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็ยังคงเป็นหน้าจอในการใช้งานเนี่ย2จอเหมือนกันนะคะ อย่างต่อมานอกจากตัวคีย์บอร์ดแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับพอร์ตที่แบบครบถ้วนมากๆนะคะ มีทั้ง USB นะคะ 3.2 Gen 1 นะคะ Type A มีทั้ง Thunderbolt 4 นะคะ รองรับ Power Delivery ค่ะ HDMI 2.1 TMDS นะคะ แล้วก็มีพอร์ตนะที่เป็น 3.5 มิลนะคะ Combo Audio Jack เนี่ยมาให้อีกด้วยค่ะอันนี้ก็ใครที่แบบห่วงว่าเอ้ยมันจะมีพอร์ตอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ครบถ้วนเลย เมื่อกี้ลืมทำให้ดูอย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เราเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนละกันเนาะ เวลาที่เรานะคะไม่ได้ใส่คีย์บอร์ดเข้าไป มันก็จะมีช่องว่างอยู่นิดนึงเห็นไหมคะ มีช่องว่างแบบนี้ เดี๋ยวจะลองติดคีย์บอร์ดเข้าไปให้ดูนะคะแป๊บพอติดคีย์บอร์ดเสร็จปุ๊บค่ะ มันจะพอดีกันแบบนี้เลยนะ แล้วเวลาที่เราพกพานะคะ ก็ไปด้วยกันแบบนี้เลย แล้วด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็เก็บขาตั้งเข้ามา น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ ถ้าเอาแบบไม่มีคีย์บอร์ดนะ ก็จะอยู่ที่ 1.35 กิโลกรัมค่ะ รวมคีย์บอร์ดด้วยนะคะ จะเป็น 1.65 กิโลกรัมค่ะ ตัวเครื่องนะคะจะเป็นอลูมิเนียมค่ะ สีมีสีเดียวนะคะ คือสี Inkwell Grey แบบนี้ก็หล่อๆดีนะทุกคน วัสดุเนี่ยผ่านมาตรฐาน US นะคะ Military Grade มาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่อยากได้เป็นแบบว่าไซส์พกพานะคะ แล้วก็มีลูกเล่นเยอะๆ ตัวนี้ก็ถือว่า work มากๆเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ฟินมากเลยนะคะ ก็ตัวนี้มาพร้อมกับแบตก้อนใหญ่นะคะ อยู่ที่ 75 วัตต์อาวค่ะ รองรับการชาร์จเร็วด้วย และแน่นอนว่าใช้งานหนักขนาดนี้นะคะ แบตยังสามารถใช้งานอยู่ได้เต็มวัน แต่ถ้าต้องการชาร์จคุณดูที่ชาร์จเขาดิ นี่คือขนาดที่ชาร์จเขานะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะ มีอะแดปเตอร์นะคะ มาให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวสายนะคะ เสียบได้เลยเป็น USB Type C แบบนี้นะคะ เอาไปชาร์จมือถือยังได้เลย แบตนะตัวที่ชาร์จเบามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่พกพานะคะ แล้วกังวลว่าอุ้ยต้องพกที่ชาร์จใหญ่ๆหรือเปล่าตัวนี้ก็ดีไซน์ออกมาได้ตอบโจทย์มากๆเลย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ASUS Zenbook DUO นั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยโอ้โหชนะใจเลยอะรู้สึกว่าชื่นชอบมากนะคะ ทั้งในเรื่องของ performance เองค่ะ ทั้งความสามารถเรื่องของซอฟต์แวร์เองก็ตามค่ะ แล้วก็เรียกว่าทำงานเนี่ยร่วมกันเนี่ยกับอุปกรณ์หลายอย่างที่เขาให้มาเนี่ยได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ ต้องชื่นชมนะว่า ASUS เนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้ค่ะ ตัวชิปนะที่เป็น Intel Ultra Core เนี่ยโห work มากนะคะ processor ตัวนี้ดีจริงๆนะทุกคนยังไม่พอค่ะ ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับบริการหลังการขายแบบใหม่นะคะ ที่เป็น 4A Guarantee ค่ะ มาทั้งในเรื่องของ Assure Quality ค่ะ Always On Support All Round Coverage นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องที่เป็น Added Value Experience ค่ะ บริการ Call Center นะคะ ตลอด 7 วันค่ะ แล้วก็รับบริการครอบคลุมเนี่ย 80 ประเทศนะคะ ทั่วโลกเนี่ย 3 ปี ยังมีบริการ On-Site Service ค่ะ สูงสุด 3 ปี แล้วก็ประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกอีกด้วยนะคะ มาดูราคากันนิดนึงละกัน ตัว Full HD เนี่ยจะมาพร้อมกับ Intel Ultra Core 7 นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 59,990 บาทค่ะ ก็วางขายกันไปแล้วตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะสำหรับอุ้มก็แฮปปี้นะ ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ แต่ยังมีรุ่นนะคะที่เป็น Ultra Core 9 ราคา 69,990 บาทนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คืออย่างที่บอกไปตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ จาก ASUS ในปีนี้ค่ะ ASUS Zenbook DUO เจ้า 2 หน้าจอ Performance ดีมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะคะ ก็ไปลองดูตัวจริงกันดูค่ะ แล้วก็คุณจะได้สิ่งที่อยู่ข้างหน้าตอนนี้นะคะ ก็มีทั้งตัวคีย์บอร์ดนะคะ ที่เป็น ErgoSense เนาะมีตัวปากกานะคะ ASUS Pen 2.0 ค่ะ ตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ที่ชาร์จนะ แล้วก็จะมีนะคะกระเป๋าตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ก็เป็นกระเป๋าสามารถปรับเนี่ยทำให้วางเนี่ยเป็น laptop mode เนี่ยในการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ